10 กุมภาพันธ์ 2565 รับเงินสูงสุดคนละเท่าไหร่กันบ้าง กลุ่มไหนรับเงิน2เด้ง ฟังรายละเอียดในคลิปด่วน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ แจ้งข่าวด่วนล่าสุดค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ 2565 ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ ในส่วนของพ่อแม่พี่น้อง 3 กลุ่มนี้ ยังคงรับเงินเยียวยาเหมือนเดิม ส่วนการรับเงินกรมบัญชีกลางแจ้งชัด พ่อแม่พี่น้อง 3 กลุ่มนี้ รับเงินหลายเด้งในเดือนนี้ ที่สำคัญพ่อแม่พี่น้องบางรายรับสูงสุดถึง 2,200 บาท ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบัตรคนจน กลุ่มผู้พิการและกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเปราะบาง การรับเงินครั้งนี้รับเท่าไหร่กันบ้าง ทั้งกดเป็นเงินสดใช้ได้ ทั้งสะสมและรูดซื้อสินค้าได้ ผู้พิการผู้สูงอายุท่านไหนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้า อุปโภค บริโภค และมีส่วนของเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าไปอีก ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับสูงสุดถึง 400 ถึง 500 บาท ซึ่งหมายความว่าท่านได้รับเงินเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไปแล้ว และเด้งที่ 2 คือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ เบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการ ซึ่งจะโอนให้ท่านในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ และที่สำคัญกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการท่านไหนที่สมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของโครงการคนละครึ่ง 1,200 บาท และก็จะได้รับเงินเบี้ยผู้พิการในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ แบบขั้นบันไดสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่ 600 ถึง 1,000 บาท และผู้พิการตั้งแต่ 800 ถึง 1,000 บาท ซึ่งถ้าหากนำมารวมกันกับโครงการคนละครึ่ง ก็จะได้รับสูงสุดถึง 2,200 บาท นี่คือข้อมูลข่าวสารข่าวดีผู้สูงอายุผู้พิการยังคงรับสิทธิ์รับเงินในส่วนของเบี้ยความพิการในวันที่ 10 กุมภาพันธ์เช่นเดียวกัน และตารางการจ่ายเงินกระทรวงการคลังกำหนดตารางการจ่ายเงินสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุออกมาแล้วนะคะในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ทั้งในกรณีโอนเข้าบัญชีของผู้พิการผู้สูงอายุ และในส่วนของการรับที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามพื้นที่ของท่าน เบี้ยผู้สูงอายุยังคงจ่ายแบบขั้นบันไดเหมือนเดิม 600 ถึง 1,000 บาท ตามเกณฑ์อายุ ในส่วนของผู้พิการก็ยังคงจ่ายเบี้ยผู้พิการตั้งแต่ 800 ถึง 1,000 บาท โอนตรงเข้าบัญชีตามเกณฑ์ที่อายุเช่นเดียวกันค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ